เอาจากพิทบูพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงวินาทีที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนะครับพาไปดูควายแม่ลูกอ่อนแต่ว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปชมตามภาพนี้เลยครับ
อืม
ควายไล่ เดินมาดูควายแล้วมันวิ่งมาทั้งฝูงมาเรียกกันมา มดกัด ดูดิต้นไม้หักในเรียบร้อยเลย แม่อยู่นี่ โอ้ยมด
ลำบากนะ
โอ้
นี่อดหัวเราะไม่ได้จริงๆแต่ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสม
คือ พูดตรงๆว่าจะขำก็ขำแต่ก็สงสารนะฮะ
อืม
คือที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมครับไม่ได้แอบถ่ายควายนะฮะ แต่เป็นนาทีที่น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาหนีควายไปอยู่บนต้นไม้ครับ
ค่ะ
เจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าเอาผักบุ้งไปให้ควายแม่ลูกอ่อนฮะแต่ว่ายังไม่ทันจะให้เลยนะครับปรากฏว่าควายตัวอื่นก็วิ่งกลูกันเข้ามาครับก็ไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจปีนขึ้นต้นไม้แล้วก็โทรศัพท์บอกแม่ให้มาช่วยนะครับ แต่กว่าแม่จะมาเนี่ยโอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอย่างที่เราได้ยินเมื่อครู่ฮะ
ค่ะ
นอกจากจะหนีควายมาขึ้นต้นไม้แล้วดันบนต้นไม้
อืม
มีรังมดแดงอีกฮะ
โดนมดกัดเข้าไปอีกอะ
โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะครับ
ค่ะ
มดบนต้นไม้ก็รุมกัดจนแบบทนไม่ไหวนะฮะแล้วก็อย่างที่เราได้ยินเสียงเธอก็ ร้องไห้ไปด้วยอ่ะ
อืมน่าเห็นใจ
จะตกใจจะเสียใจด้วยความกลัวคือ
ค่ะ
หลากหลายปัจจัยฮะ
อืม
คือชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้เนี่ยสงสารก็สงสารจะขำก็ขำก็ต้องขออภัยด้วยที่อาจจะต้องบอกแบบนี้นะฮะโดยเฉพาะเมื่อเห็นปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วเนี่ยแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าปีนขึ้นไปได้ยังไงเธอตัวเล็กมากหรือว่ามีวิชาตัวเบาคือในออนไลน์ก็คอมเมนต์กันใหญ่โตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าควายเนี่ยจากข้อมูลนะ
อืม
เป็นสัตว์ที่เชื่อง
ค่ะ
ถ้านำมาเลี้ยงดูใกล้ชิดเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายครับแล้วก็สามารถขึ้นขี่หลังได้สบายๆอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถฝึกเพื่อใช้ทำงานได้ด้วยเพราะว่าจะเชื่อฟังคำสั่งแต่มันก็จะมีสัญชาตญาณในการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวสูงครับ
อืม
โดยเฉพาะตัวผู้และก็ควายแม่ลูกอ่อนฮะ
ค่ะ
ทางคุณหมอสัตวแพทย์เนี่ยแนะนำบอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรเข้าใกล้ควายแม่ลูกอ่อนควรจะรอให้อยู่ใน โหมดปกติก่อนนะฮะเพราะว่าในช่วงเวลาสำคัญของเขาเขาอาจจะอยู่ในโหมดห่วงลูกเนี่ย
ค่ะ อืม
ทีนี้อันตรายฮะ
ค่ะ
ต้องดูระยะเวลาให้ดีนะครับอันตรายเกิดขึ้นได้ลูกควายจะหย่านมแม่หลังจาก6เดือนไปแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นไปฮะหลังจาก6เดือนไปแล้วเนี่ยแหละถึงจะเป็นช่วงเวลาโหมดที่ปลอดภัยอย่างที่คุณหมอว่านะครับ
อืม
เรียกว่าฮอร์โมนยังพุ่งสวิงอยู่นะครับ
ห่วงลูกไง
ผู้หญิงคลอดลูกก็ฮอร์โมนสวิง
เหมือน
ค่ะ
ควายก็เหมือนกัน
กัน
อืม
ครับ
เป็นสัตว์เหมือนกันเลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ